เป็นเจ้าของที่ดินเปล่าอย่ามัวละเลยนะคะ ไม่เช่นนั้นแล้วคุณอาจจะสูญเสียที่โดยที่ไม่รู้ตัวค่ะสำหรับการเป็นเจ้าของอสังหาว่ายากแล้วนะคะ แต่หลายคนค่ะคือละเลยไม่ได้เข้าไปดูที่ดินนะคะมารู้ตัวทีนึงก็คือมีคนแย่งครอบครองที่ดินไปแล้ว กฎหมายตรงนี้นะคะ เรียกว่าการครอบครองปรปักษ์ค่ะ ซึ่งถามว่ามีหรอในประเทศไทยแบบนี้มีค่ะ ในหลาย ๆ เคสก็คือเป็นที่ดินมรดกแบบนี้ลืมไปค่ะว่าเรามีที่ดินตรงนั้น หรืออย่างในข่าวที่หลายคนเคยเจอนะคะ ก็แบบเป็นเจ้าของทาวน์เฮาส์แล้วลืมที่จะเข้าไปดูแลเป็นสิบปี ก็มีคนเข้าไปอยู่เฉยเลย แบบนี้ก็มีค่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครมีทรัพย์สินแล้วอย่าลืมดูแลนะคะ เพราะว่าในแง่ของการถือครองนะคะ ถ้าเป็นที่ดินที่ไม่ได้เป็นโฉนดที่ดินเป็นสิทธิการครอบครอง อย่างเช่นนสสามแบบนี้ โดนแย่งครอบครองแค่หนึ่งปี คุณก็สูญเสียที่ดินตรงนั้นไปได้แล้วอ่ะแต่ถ้าเป็นโฉนดนะคะ ก็อาจจะต้องแย่งกันครอบครองถึงสิบปี แบบสงบเปิดเผย ต้องการแย่งกันเป็นเจ้าของต่อเนื่อง สิบ ปี คุณก็อาจจะสูญเสียที่ดินตรงนั้นได้สำหรับใครนะคะที่ชอบเรื่องการลงทุนที่ดินแบบนี้ ไปติดตามกันได้ที่สถาบันสอนอสังหา เอฟด้า นะคะ มีคอร์สออนไลน์มากมายค่ะที่ทำให้คุณนะคะ เปลี่ยนจากมือใหม่ด้านการลงทุนอสังหา เป็นมืออาชีพด้านการลงทุนอสังหาค่ะ